ที่เล่นกันเมื่อคืนอะนะ เอ้ยมอ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
อายุก็แค่ตัวเลข พรุ่งนี้กี้ต้องตื่นเจ็ดโมง
This is going to be hot, hot, hot.
ต้องตื่นเจ็ดโมงเพราะฉะนั้น ตีสองก็ไม่นอน มอสขอร้องกี้ไปอยู่ของสามเนาะ
Breakthrough! Yeah.
วัตตี้กะฆ่าเราทั้งเป็น จะเอะทำไมจ๊ะ ไว้
Burn, baby, burn.
ไว้ไว้ ไว้เราคุยกันได้ It's be hot. บิมบัมบัมบิมบัมบัมบิมบัมบัมบก บิมบัมบัมบิมบัมบัมบิมบัมบัมบกบิมบัมบัม
An ally has been defeated.
อยากเอาจอยมาเล่นนะแต่ว่าแบตหมด
Yeah.
ไหนๆมันก็คอนเทนต์แล้วอะ เฮ้ยพ่อมามอส
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี Breakthrough!
พ่อมาอนาคิน
An enemy has been defeated.
ป่าอยู่ล่าง
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated.
แจ๋ว ตีอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆมอส
Please
Double kill.
ยา แอ๋วแอ๋ว
สวย
ว้ายเชี่ย มอส มอส ตกใจหมดเลย
I'll set the world ablaze.
อยู่ดีๆก็วิ่งเร็วเกือบวิ่งเข้าป้อมเขา เลือดเหลือเท่าหมา หิว หิวกินข้าวห้าวมากๆกินข้าวผ่านทูบ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
กาบาเต เอ็นเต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  เนเตเนเตเนเต ไว้ ไม่แดก
Turn the heat up.
โอ้ อย่าดุสิ ตัวเสือกนะ
You have been defeated.
เกลียดอะไรอะ ลิงทุบไม่ติดขี้
An enemy has been defeated.
ลิงทุบไม่ติดขี้
An enemy has been defeated.
ลิงร้านเราไม่มีบุญมอสลิงลิงลิงป่าป่าเราไม่มีบุญมันไม่ติดขี้
Shunizu Babauhor.
มอสโดนสีสีนะ
An ally has been defeated.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated. Double kill.
ขอโทษครับเอาผิดทาง
Triple kill.
ขอโทษครับ
Breakthrough!
ขอโทษครับ <laughs> ผมผิดไปแล้วครับพี่
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
<laughs> คนเรามันก็พลาด เอ้ยแต่ตอนเล่นอารีนากี้ก็ฟังไหมอะตอนเล่นอารีนากี้ก็ฟังไหมอะ แม็กกี้แกดุเวอร์อะว่าเฮียโทษครับ
Burn, baby, burn.
An ally has been defeated.
ช่วยอยู่ เออ ช่วยอยู่
Bloodbath.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โอ้ยซีซีโอ้ยซีซีโอ้
An enemy has been defeated.
ย
Your tower has been destroyed. Ultimate.
อืมเอาอสังหาริมทรัพย์คืน
Breakthrough!
โอ้ยมันไม่ตีไม่ตีผมเลยอะมันตีตกอึบ
Line 'em up.
<sighs> เจ็บฟันอะเจ็บนิ้วอะเจ็บทุกอย่างเลยเป็นโรคอะไร
This is going to be hot, hot, hot.
วาย skill ไม่โดนวายแต่อันนี้ไม่วายอะเขามาคู่อะเออไข่เข่าวะนะไข่เข่าวะนะ
Breakthrough!
You have defeated an enemy. An enemy has been defeated.
อ๋อกำลังจะวาร์ปกลับ เออเรื่อง หลังป้อมมอด
Burn, baby, burn.
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
Burst! Breakthrough!
นัดอยู่กลาง
Your team has destroyed a tower.
ไปก่อนนะ โอ้สองสหายคล้ายจะเป็นลมมาละมอด
Your team has destroyed a tower. Shut down.
จี้อยู่ห่างๆอย่างห่วงๆจี้อยู่ห่างๆอย่างห่วงๆ
Onslaught.
โอ้พีซไดมาละมึง
You have been defeated.
Consumes us all.
เอาไปเลย
An ally has been defeated. Shut down.
ขอโทษด้วย ขอโทษด้วย Yinshan Horn Ewing.
อืมอืม <coughs> เจ็บอ่ะ เออเนาะยังไม่ได้เก็บ คอตูม
I'll set the world ablaze. Breakthrough!
มั้งที่เห็นตัวอื่นอะแต่ไม่มั่นใจ
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว This is going to be hot, hot,
จะเอาละมอด
hot.
เก่งแบ่งมัน เก่งแบ่งมัน ตัวตัวเสือกมาละมอด
Breakthrough!
อันนี้ก็ตีโชว์
Bloodbath. Shut down.
ทำไมเมื่อกี้ทุกอย่างมันวาร์ป
Enemy has been defeated. Double kill.
เหลือตัวอะไรอะ
Triple kill.
ทันไหมเออเอาไปเลย
Your team has destroyed a tower.
เอ้ยเพนพี่
Onslaught. Shut down.
Turn the heat up.
ไปดีกว่า ไปดีฝ่า
Yeah.
โอ้ยไหวตัวเอง <laughs> พี่มีสายวัดยังอาจจะวัดกับเพื่อนผม
Enemy has been defeated. Double kill.
พี่มีสายวัดยังอะพี่ พี่ พี่ พี่สายวัดพี่สั้นเนาะ
Triple kill.
อะไรเท้าดองดองเล
I'll set the world ablaze.
ย <laughs> อะไรดุจังวะ
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
ตายกันหมด
You have defeated an enemy. Ace.
ขอเลือด
Your team has destroyed a tower.
โอเค โอเคครับ
An ally has been defeated.
รู้สึกเหมือนคลิปบนจะไม่ได้เคลียร์ด้วยเนี่ย มีลางสังหรณ์เมื่อตอนตื่นนอน ว่าจะดีอย่างไรก็ไม่รู้
Burn, baby, burn.
ไม่ได้ว้าละ ไม่ได้ว้าละ เกลียดมึงทำไมต้องเป็นมึงด้วยอ่ะ
You have been defeated.
ตัวอื่นก็ได้ไม่ใช่อยู่ได้ไหม bro
Oh, I'm feeling it.
ทำไมต้องเองวะ โอ้
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
อะไร อะไรวะนะ <laughs> อะไรวะนะ
ช่วยด้วย ฝากดูแลป้อมด้วย ช่วยด้วย
แคทไม่ได้อยู่ในดิสเอาเลยแคทเอาเลย เอาเลย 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 เอาเลยเอาเลย
สัญญาณเน็ตปกติ
ไอ้เหี้ยไอ้โดดวืด
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ไอ้เหี้ยไอ้โดดวืด
Destroyed. An enemy has been defeated.
อีเกี่ยวเว้ย
Onslaught.
Horn e ring.
An enemy has been defeated.
Skill ultimate ยังไม่พร้อม
เอ้าไม่ยิง สวย
This is going to be hot, hot, hot.
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
Breakthrough!
Your team has destroyed a tower. Bloodbath.
หึซีซี ไปดีฟ้า
Skill item cooldown Turn the heat up.
เคาะหน่อย ขอเคาะนอกนอกหน่อย
Yeah.
ถอยนะ
I'll set the world ablaze. Breakthrough!
เออซิพอกับ support เลยอะอะไรกัน
Burn, baby, burn.
มาช้าไปนิดนึงฮะ
Please
ใช้ได้ไหม
Enemy ultimate. Dominating.
เมื่อกี้มันเห็นตัวอะไรแบบ
ไม่พร้อม ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี Breakthrough! Line 'em up.
ไม่ชอบกลิ่นนี้เลยว่ะแม่ง
Your team has destroyed a tower.
Yeah. Breakthrough!
เมื่อกี้ยิงป้อมไม่ใช่เหรอทำไมเขาเจ็บประมาณ
Shut down. Enemy double kill.
ป้อมศัตรูแตกหมดแล้ว super creep จะถูกปล่อยไปยังเลนกลาง
Your team has destroyed a tower.
ไม่เอาเพื่อนผมก็เอาต่อ
Onslaught. An enemy has been defeated.
You gonna brim bum bum brim bum bum brim bum bum bo บริมบัมบัมบริมบัมบัมบริมบัมบัมโบเมื่อกี้ใครโดนป้อมยิงอะเห็นนะ
Victory!
อะหน้าจอเปื้อนเอยโย what the hell อยากจะแบกไม่ได้แบก <laughs> กลัวกดออกห้องดิเชี่ยโอเวอร์เอ็มว่ะเก่งเกิน วี พี สามเลยอีกสองวันเออแล้วไงอะแล้วไงอะ I don't care.